ดีไม่ว่ากล้องจะหันไปทางไหนมันก็จะมอง มองแบบมองตลอดเพราะว่ามันมันอยู่ที่เลนส์นะครับเลนส์เขาเป็นเลนเลนนูนเพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนเห็นไหมเนี่ยมันดูมองอยู่ปะ ครับแต่อันเนี้ยมันก็จะดูเหมือนแบบเนี่ย
ตอนนี้หนูมองไม่เห็นแล้วนะ
ไม่ใช่นั่นมันหลังศีรษะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแล้ว โอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมโอชอบ
เห็นแบบนี้คุณผู้ชมผูกพันกันมา เจ็ด ปีแล้วนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มโออนุชิตกับไบรอันและดัสตินค่ะ นี่คือชื่อของตุ๊กตา Werewolf นะคะออเดอร์มาไกลเลยจากรัสเซียค่ะ นอกจากจะต้องรอนานยังไม่พอค่าตัวน้องไม่เบานะหลักหมื่น แต่ว่า คนเล่นคือบอกว่าคุ้ม เพราะว่าสมจริงจริงๆ คุณผู้ชมดูใบหน้าแววตาที่สื่ออารมณ์คือเหมือนกับเด็กเล็กๆกันนะคะเขาบอกว่ากอดนุ่มด้วยนะ แล้วก็มีขนแบบมนุษย์หมาป่าเนี่ยแหละค่ะพี่โอก็บอกว่าเรื่องตัวเลขไม่สำคัญเลยไม่อยากจะให้คิด เพราะว่านี่เป็นงานอดิเรกเป็นความสุขของนักสะสม และไม่น่าเชื่อนะคะว่าเติมเต็มด้วยในเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกที่ชดเชยได้ในวันที่สังคมไทยดูจะสันโดษมากขึ้นค่ะ เจ็ดปีที่เข้ามาอยู่ใน community ตุ๊กตามนุษย์หมาป่านะคะ สิ่งหนึ่งที่พี่โอก็สัมผัสได้เลยความรู้สึกก็คือมีความรู้สึกปลอดภัยไม่เหงาไปไหนมาไหนก็กอดกันไปค่ะ โดยเฉพาะไปกองถ่ายเนี่ยแหละ นอกจากนี้นะคะ power ของคนดังค่ะยังดันให้ตุ๊กตาตัวโปรดนี่มีชื่อเสียงตามไปด้วยนะคะ เห็นแบบนี้มีเพจของตัวเองเหมือนกันผู้ติดตามไม่เบาหลักพันนะคะ แล้วก็เขาจะถ่ายรูปโพสต์กันแบบนี้ตลอดเวลาเลย ซึ่งถ้าถามว่าเจาะลึกลงไปว่าคุณค่าทางใจเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือมาจากการที่ตัวเองเนี่ยชื่นชอบภาพยนตร์นะคะ ก็เป็นความผูกพันขึ้นไปอีกค่ะ
ทำไมถึงตัดถึงต้องมีลูกๆแบบนี้ล่ะคะ คุณค่าทางใจตรงไหน
สมมุติเวลาไปต่างจังหวัดห้องพักน่ากลัวน่ากลัว โอจะยื่นไปอันเข้าไปในห้องก่อนแล้วก็บอกว่าถ้ามีอะไรอะไล่ไปให้หมดเลยนะ คือโอเชื่อว่าเขา เขาเป็นเหมือนกับถ้าในหนังเรื่องอย่างเช่น Fantastic Beasts อะไรเงี้ยคือสัตว์สัตว์แบบ สัตว์สัตว์เทพอะไรอย่างเงี้ยฮะหลังจากนั้นโอก็รู้สึกว่า คงไม่มีใครผีคงกลัวแหละ แต่ตอนนี้คนก็กลัวด้วย ว่า ว่าถ้าเกิดว่าเราจะคบกับเธอเราต้องเจอตุ๊กตาตัวนี้ไหม
ก็น้องดูสมจริงแบบนี้นะ คนก็อาจจะจินตนาการไปไกลนะคะ เขาบอกว่าเห็นดูแลตุ๊กตาเหมือนคนในครอบครัวแบบนี้ทำไมไม่เลี้ยงหมาแมวไปเลยนะ ซึ่งพี่โอก็บอกว่าเคยมีประสบการณ์เลี้ยงสัตว์อยู่บ้างค่ะ ซึ่งการดูแลสิ่งมีชีวิตก็คือต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ ทั้งในตัวของสัตว์เลี้ยงเอง แล้วก็รับผิดชอบความรู้สึกของตัวเองด้วยนะ เมื่อถึงวันที่เขาต้องจากไปค่ะ
แล้วก็
ปมในใจหรือเปล่าพอเลี้ยงน้องหมาแล้วแบบ
ไม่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  หลัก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 ๆคือเคยเสียใจสุดอะครั้งเดียวแต่หลังจากนั้นพอมันเสีย เราก็รู้สึกว่าเราก็เลี้ยงดีอะเราไม่ได้ทิ้งทิ้งขว้างๆมัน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  bye bye มันก็ต้อง bye bye แหละ แต่ทีนี้คนที่คนที่เป็นห่วงก็คือแม่มากกว่าอืมครับ
ไม่ใช่ว่าปมในใจจนไม่กล้าเลี้ยงสิ่งมีชีวิต
ไม่ไม่ครับยังอยากเลี้ยงอยู่ยังอยากเลี้ยงอยู่ครับ
สรุปตอนนี้นะคะคือไม่มีนะสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเอง เพราะว่าก็ยังไม่มีเวลาคิวงานแน่นจริงๆนะคะ ความสุขตอนนี้จึงอยู่ที่ตัวเองเลย แล้วก็การอยู่กับตุ๊กตาตัวโปรดเนี่ยแหละค่ะ
ของครับ หกสิบปีแล้วมั้งฮะ